ใช้แมปอื่นได้ ไม่ทำอะไร เป็นบ้า
ไม่เคยกดว่ะ ขโมย ไทยที่ขอเครื่องบินเลยจะได้ดูที่เฮ้ย ใครที่ขับเครื่องบิน ไม่เชื่อเลย
เพื่อนี้ก่อน เป็นมาแล้ว <laughs> ทำไมดิ
มา
อย่ารีบไป
ทำอะไร
ไง
อย่าเพิ่งเข้าเด้อ มันมีนี้ด้วยเหรอ
ใช่
มันเปลี่ยนมันอัปเดต
โจรสอยให้ลูกรับมะม่วง
ดู เออ ที่สีข้างดิ ไม่ใช่ เออ ขับรถมา เฮ้ยไอ้เครื่องบินลำนี้มัน เก็บถังน้ำมันได้เหรอ เกีย จะนั่ง นั่งได้ เอาลำนี้แล้วกัน
แฮร์รี่คอปเตอร์
เครื่องบินอากาศยานไม่ใช่ รถอากาศยาน เราได้มาตั้งแต่ ไม่ คือเราหาชิ้นส่วนไม่ครบเลยใช่ไหมพี่จี
ใช่
หรือว่าหนูมีแล้ว
ที่ หาไม่เจอ ที่ไม่
มามามา
ที่อยากรับเป็นมันมากเลย
พี่รับไปแล้ว คือมันจะยิงทั้งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบิน
ยกเว้นนี้เถอะ
อันนี้ก็เฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบิน ก็คือทุกอย่าง ไป
เมื่อนามบอก แต่ เอ้ยอย่าจะโดนเว้ย ขอโทษนะ ไม่ใช่บอก
ไม่พูดได้ไหม อันนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
วันนี้
เราจะเอาพวกกัน
วันนี้พูดเล่มใหม่ ฮะ เดี๋ยวทำไมคนเหมือนใจจะมาวะ
ไซตุมะสวัสดีครับพี่ไซตุมะสวัสดีครับ
เพื่อที่ทำอย่าต่อย
รถไถคลิปนี้ครับ
ดิเดียวตายนะ
เออใส่คลิปนี้ครับไซตุมะหัวล้านครับโอ้ดีโอ้ โอ้โหสวัสดีครับไซตุมะ
ใจจะมาบอกว่าเดี๋ยวกูต่อย ไม่เลย
ไซตุมะสวัสดีครับไซตุมะ
อย่าต่อยผมใส่จะมา
เดี๋ยวยิงแม่งไส้แตกเลยไอ้นี่
เออ ว่าหามึง
จะสตรีมไซตุมะนะ โอ้ยไซตามะ
อย่า ต่อย หมัดเดียวได้ทับไซตามะ
เดี๋ยวไซตามะทำไมไซตามะหน้าหน้าเหมือนจะอยากจะต่อยพี่เจเลยวะ
น้ำ
พี่เจเชื่อไหมว่าหนูจะยิงนัดเดียวพี่เจก่อน เฮลโล
โอ้ย
ไซตามะออกมาหน่อย เรากำลังจะถ่ายคลิปกันเนาะ
ใจได้
ช่างมันเถอะ ตายก็ตายเถอะ เออเป็นลมแดด
มึงเป็นลมแดดได้ไง
แค่นี้ ไหน